อ่ะอยู่ง่ายกินง่ายกับน้าเล็กวันนี้นะก็เป็น ข้าวราดนะ นี่ฮะ ก็มี ไก่ยำแซ่บนะแล้วก็ ผัดวุ้นเส้นใส่หมู มีน้ำซุปให้ด้วย กันเองฮะสี่สิบบาทฮะร้านค้าสวัสดิการของเราเนี่ยนะถือว่าไม่แพงฮะ น่ากินฮะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเนี่ยก็มานั่งกินแบบนี้แหละฮะนะ ไม่แพงไม่แพงถือว่าอร่อยด้วย สวัสดีครับวันมื้อเช้ามากินข้าวกับน้าเล็กกันนะ ก็ กินแบบไม่ต้องหรูไม่ต้องเลิศอะไรสบายสบายกินง่ายๆนะ นี่ฮะไก่ยำแซ่บ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อืม ไม่ได้เปรี้ยวมากเนี่ยมีข้าวคั่วมีอะไรด้วยอืมถือว่าอร่อย หวานหวานแล้วออกหวานหวาน ยำวุ้นเอ้ยไม่ใช่ผัดวุ้นเส้นใส่หมู อืม ก็มาตรฐานนะ อร่อยเหมือนทั่วไป เนี่ย กินน้ำ ซุปเนี่ย ชื่นใจฮะ น้ำซุปที่อร่อยฮะน้าเล็กชอบ เนี่ยสี่สิบบาทยังมีน้ำซุปให้อีกนะข้าวเต็มจาน มีที่ไหนฮะ มีแตงให้ด้วย เนี่ยไลฟ์สไตล์ของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะ ชีวิตไม่ได้ติดหรูฮะ ติดดินธรรมดานะสบายสบาย อยู่ง่ายกินง่ายนะ กับข้าวอย่างสองอย่างก็อยู่ได้นะ อร่อยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็อยู่ได้นะ แต่ว่าราคาถูกด้วยนะสี่สิบบาทสะอาดราคาถูก บรรยากาศน่านั่งมีพัดลมอะไรมันพัดสบาย นะ แต่อาจจะมีเสียงดังเสียงคุยอะไรก็เรื่องปกติ นะนี่คือธรรมชาติ อืม กินแค่นี้ก็อร่อยนะเนาะนะอิ่มด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามากิน ข้าวที่ร้านสวัสดิการของเราเนี่ยนะก็มี เป็น ข้าวราด สองอย่างเป็น วุ้นเส้นผัดหมูกับไก่ยำแซ่บ ก็อร่อยทั้งสองอย่างและมีน้ำซุปด้วยสี่สิบบาทมันสุดยอดไหมล่ะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ